มันเป็นเรื่องของการเดินแล้วก็เรื่องของรูปร่างโดยตรงใครที่ไม่ควรอยู่ก็ต้องไปแล้วแหละ
เซตแรกค่ะเชิญค่ะ หมายเลขหนึ่งเกดชอบเดินมากกว่า
หรือว่าโอเคทั้งคู่
โอเคทั้งคู่
อยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงเขาใส่เสื้อกันมาเนี่ย ไม่เห็น body ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
รูดมาเต็ม
มันดูแล้วมันน่าเบื่อ
ผ่านไหม
ผ่านเถอะ
ผ่านผ่านนะ
ยินดีด้วยครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ
เปิดหน้าให้ดูหน่อยค่ะ
เปิดหน้าให้ดูหน่อยครับ โอเค
อ่า
ดีใจค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูออกเป็นผู้หญิงนิดๆป่ะทำไมแบบ มีสะบัด เบอร์สามเวลาหมุนเนี่ยจะมีสะบัด
ตรงเนี้ยยิ่งชัดเลยเบอร์สาม
ใช่ไหม ใช่ใช่
ผู้ชายมันไม่ควรจะหยุดแบบเนี้ย เอาออกดิปะวะ
ไม่เป็นธรรมชาติแล้วมันดูกระแทกกระทันนะซึ่งในการเดินแบบของผู้ชายมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ ชวนมอง ขอดู body สามได้ไหมครับ
เอออ่ะสี่ไหนๆก็เปิดเลย
โอ้โห
อ่ะสี่ผ่าน
ผ่านทั้งคู่นะพี่เนาะ
เอาเถอะ
โอเค
นะ ถอดหมวกค่ะ
ถอดหมวกเลยครับเออ
อ่า Hello Sunny เกดชอบเบอร์ห้า
ไม่ชอบเบอร์ห้าคนเดียว
เบอร์ห้าไม่เหมือนเดินแบบ
อ้าว
มีความเก้เก้กังกังไม่รู้ว่าจังหวะมือควรจะไปตรงไหน
แต่เกดชอบนะเกดว่ายังมีความแมนอยู่นะ
But not on the catwalk.
แล้วไง
Up to you.
เก็บว่าไงครับ
ก็ห้าของเกดก็หมดสิทธิ์แล้วแหละโอเคหกผ่านค่ะ ห้าเสียใจด้วยค่ะ
ใช่ไหม
หรอ
ก็เหมือนกับเสียใจที่พลาดโอกาสไปครับ แต่ก็ทำไงได้มันไม่พร้อมจริงๆ
ไอให้ผ่านทั้งคู่เลยผ่านทั้งคู่เปิดหน้าเลยค่ะ Yeah.
เอาทั้งคู่อ่ะ
ตัวเก้าเหมือนมาสคอตอะ
หืม
เวลาหยุดเวลาหยุดแล้วมี
บ้า
เออคิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยคือเวลาเดินแล้วตอนหยุดมันแบบ
มีงอกแงกงอกแงกงอกแงกเหมือนมาสคอตอะเหมือนแบบ
เออใช่ใช่ใช่
ดูมี signature ดิออกมีท่า pose ของตัว
No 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 you can't have that kind of signature.
เอง มันสองเสียงมันก็ชนะก็เลยแบบ fine
So เก้าไม่ผ่านสิบผ่าน อ๋อ
เนี่ย
คือผมไม่อยากเดินเหมือนคนอื่นนะฮะที่แบบเดินแบบธรรมดาอะไรเงี้ย
สิบเอ็ดให้เข้า
แต่สิบสองเรามีจังหวะกึกกัก
เป็นน้องขอนแก่นหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้
กันเหรอ
เห็นไหม
เอ้า
พยักหน้า
พยักหน้าเฉยเลยอ่ะ
ผ่านค่ะ
เนี่ย
ทั้งสองคน
ถอดเลยแซม
อืม and กัน yes
yes
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมโอเคครับ
อืมเก๋ก็โอเค ไหนลองเปิดหน้าสิคะ
โอ้
yes
อ๋อพวกมีแว่นด้วยเจ็บไหม
ใช่ใช่
โอ้ยติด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 
อ่ะ
อ่าระวังครับ ใช่
ได้ไหมได้ไหม
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
ผ่านทั้งคู่ค่ะ
ยินดีด้วย
ขอบคุณครับ ซาเช่ไปเลยบิดไปเลย
นี่
ทางนี้แล้วก็
สาย fashion ต้องเดินแรง
เขาเดินได้ ดีทั้งคู่เดินแบบกึ่ง androgynous ก็ได้เดินให้เป็นผู้หญิงก็โอเคถือว่า ในเชิงของการเดินแบบใช้ได้
เบอร์สิบแปดเขาเดินแล้วก็ ก็มี appeal อ่ะ คือขนาดเราเป็นผู้ชายเรายังรู้สึกว่าแบบว่าคนนี้มันมี character บางอย่างที่แบบ ผู้หญิงจะชอบอ่ะ
สิบเจ็ดยังไงก็ผ่านอยู่แล้วแหละ
สิบแปดผ่าน
อืม
สิบแปดผ่าน
ผ่านทั้งคู่อ่ะหมวกเลยครับ
เปิดหน้าด้วยค่ะ อื
เออ
ม
สิบเก้า goodbye
สิบเก้าไม่เอาเหมือนกัน
สิบเก้าไม่ผ่านค่ะเปิดหน้าให้ดูหน่อยค่ะอ๋
แต่ไม่ผ่านนะครับ
โอ้
อ
เป็นเหล็ก
ฟิลิป ให้ทั้งคู่ดูฝึกได้
mentor พีชใจดีมาก
เราว่าฝึกได้จริงๆ
อยากดูพีเขาเดินมั่งจังเขาเดินได้ไหมอะ
โอ้โห
ฮะเขาเดินได้ไหม
ก็มีงานเดินแบบมาเรื่อยๆก็เดินได้อะก็ถ้าเดินไม่โอเคเขาก็ไม่จ้างแล้วป่ะ
โอเค ผ่านทั้งคู่แล้วกัน
อืม
เปิดหน้าหน่อยค่ะ เอ
อืม อ่าโอเค
อ่าโอเค
อโอเค
อ่าครบแล้ว
อ่ะครบ
บอกมาเลยว่าชอบใครเราจะได้ไม่ต้องซ้ำกัน
ตรงเนี้ย ใครอยู่ไอก็ได้ ไอให้ได้เป็น winner ได้หมด พวก you เลิกก่อน
โอ้
ต่อจากนี้คือการแข่งขัน
เลือกทีมก่อนไหม
ไปวางแผนต่อและ
ไหนเดินแบบให้ดูหน่อยซิ
ไป
น้องคะก้าวยาวๆหน่อยค่ะ
อย่าลืมนะจ๊ะว่ามันไม่ได้วัดที่เดินแบบอย่างเดียวและเดินแบบเก่งไม่ได้แปลว่าเป็นโค้ชเก่ง